ชีวิตข้าราชการบำนาญของสองสามีภรรยามีเกษตรกรรมเป็นอาชีพเสริม คุณครูวันเพ็ญเป็นโรคกระดูกทับเส้นประสาท ภูมิแพ้ สิบสี่ ชนิด และเส้นเลือดขอดบริเวณขาพับทั้งสองข้าง
ทำให้ เราปวด ปวดเข่าปวดขาปวดเส้นปวดเอ็นทุกส่วนตามข้อตามเข่าตามแล้วก็มึนชาลงไปถึงปลายเท้าค่ะ
ส่วนอาจารย์สาครเป็นคนแข็งแรง
ผิวหนังที่เกิดจากการแพ้ดินแพ้หญ้าเนี่ยก็ไม่มีค่ะก็หายไม่คัน
แต่ก่อนทำไมเราเหนื่อย ทำไปถึงสองชั่วโมงแล้วเหนื่อยแต่ก่อน มาปัจจุบันนี้เราทำงานตากแดดได้ทั้งวัน
ลูกชายและลูกสะใภ้คุณวันเพ็ญเป็นอีกครอบครัวที่ทำงานหนัก สัตวแพทย์เกริก ลูกชายเป็นโรคสะเก็ดเงินขึ้นที่หน้าลามถึงคอและเป็นกรดไหลย้อน ส่วนลูกสะใภ้เป็นภูมิแพ้ หอบหืด ไซนัส และยังมีเกล็ดเลือดต่ำอีกด้วย
พอเราดื่มดื่มไปแล้วก็ไม่มีหอบ หลับตลอดถึงหกโมงเช้าเลยค่ะ
คุณลลีวดีกล่าวถึงสามีว่าสุขภาพดีขึ้น
ก่อนหน้านั้นเขาไม่ได้ดื่มน้ำหน้าเขาจะบวมเพราะว่าแพ้น้ำยาผ่าตัดค่ะ
นอกจากคนในครอบครัวแล้ว คุณวันเพ็ญยังนำน้ำปรับโมเลกุลไปถวายพระสงฆ์ที่เคารพนับถือ เช่น พระธรรมมงคลรังสีที่อาพาธเป็นโรคเบาหวาน พระสมุบุญสงฆ์สุทธิโต พระครูอนุกูลสิกขกิจ พระครูยังได้นำน้ำปรับโมเลกุลให้สุนัขที่ป่วยหนักกินอีกสองตัว ไม่มีน้ำไม่มีชีวิต น้ำไม่ใช่ยา น้ำคุณภาพส่งเสริมสุขภาพ